สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาจัดทีมนักเตะที่อายุต่ำกว่า 21 ปีนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าพรุ่งนี้ก็วันเกิดผมพอดีนะครับแล้วตรงกับวันที่ 21 ก็เลยจะมาจัด ทีมที่อายุต่ำกว่า 21 ปีแล้วกัน ก็มาดูกันว่าจะมีใครกันบ้างนะครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ยาวแน่นอนนะครับ ฝากเพื่อนๆไปติดตามต่อกันใน YouTube กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็ ลองดูกันว่าจะถึง 600 ซับภายในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า ก็มาดูกันครับ มาเริ่มจัดทีมกัน คนแรกเลยละกันนะครับ เมสซี่ร่างนี้เลย อันนี้อายุต่ำกว่า 19 อายุ 19 ปีสิ ไม่ใช่ต่ำกว่า 19 ก็ หลักเกณฑ์การเลือกนักเตะครั้งนี้ของผมคือ อายุต่ำกว่า 21 ปีนะครับ ก็คนไหนก็ได้ ไม่ต้องเน้นฟีเจอร์หรือว่าไอคอนนะครับ ก็มาดูกัน 2 คนแรกเป็นเมสซี่กับ แรดฟอร์ดแล้วนะครับ ก็เอาเรื่องแล้วนะ 2 ตัวแรก เอ็มบัปเป้เท่าไหร่เอ็มบัปเป้ 22 แล้ว นี่แน่นอนฮาแลนด์ มา โอ้โหสามประสานแดนหน้าเราก็หลักร้อยหมดแล้วนะ โอ้ไม่ร้อยแล้ว เราโยกแรดฟอร์ดมานะ หรือผมมาใช้หน้าคู่ดิ นะผมลองเปลี่ยนนะ อันนี้ขอลองเปลี่ยนหน่อย ก็ ถ้าเป็น แผนพี่โล้นก่อนนะ ขอลองจัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเค อย่างนี้น่าจะ work กว่านะครับ มาดูกันต่อดีกว่า ฟาติดิ ฟาตินี่วัยรุ่นเลย แต่มันปีกซ้ายเนาะ แต่จับฮาแลนด์มาสำรองก็ยังไงยังไงอยู่เหมือนกันนะ นี่มูเซียล่า 99 นี่อายุน่าจะ เด็กมากเลยนะ 17 เองนะครับ โอ้โห อายุน้อยกว่าอีก กาก้าร่างนี้เท่าไหร่เนี่ย 25 แล้วนะ นี่เทนอาโน เฮ้ย เทนอาโนเท่าไหร่นะ โอ้22 ไม่ได้ ผิด หลักเกณฑ์ของเรา เมสันเมาส์เท่าไหร่ เมสันเมาส์21 พอดี ได้อยู่ แบ็คขวาผมคิดว่าน่าจะลีสเจมนะ น่าจะพอได้ เบคแฮมร่างนี้ โอ้อายุ 19 สวยจัด อายุ ต่ำกว่า 21 ปี ใช้ได้หมด คูโบเหมือนกัน จำได้ว่าร่างนี้ 18 นะ นี่ให้เช็ค นี่ 18 นะครับ เบนเซม่า ฟอร์รัน ตอเรส โอเว่น โอเว่นนี่เท่าไหร่เนี่ย อ้าว โอเว่น 21 ใช้ได้ แจ๋ว กรีนวูดก็น่าจะต่ำนะ เด็กผีน่าจะรู้ อายุน่าจะ โอ้โห 19 เอง วัยรุ่นอังกฤษ เจอราร์ดเวียร่า อัลฟองโซเท่าไหร่เนี่ย ฟองโซ่ 20 จัดไป คิมเพมเบ้เท่าไหร่ 25 ดีอาร์ต เดลิก เดลิกเท่าไหร่นี่ไม่แน่ใจ โอ้ เดลิก 21 ด้วยนะครับ น่าสนใจมาเลย ใครต่อดี ลืมบอกไปเลยว่าคลิปนี้ยาวนะ ก็ไปตามต่อใน YouTube ด้วยนะครับ เลย 3 นาทีมาแล้วด้วย เดี๋ยวซอยเป็น part 2แล้วกัน มาร์คซิยาว 25 เจซุส 23ใครอีกดีเนี่ย ลังเลไปหมดเลย เอซ่าเท่าไหร่เนี่ย เอซ่า23นะครับ โจต้า กิสมัน ไหน คากาวะ 20ได้ เดี๋ยวลองมาจับหานักเตะก่อนละกันนะครับ หาสเปคที่เราต้องการคืออายุต่ำกว่า 21 ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาดูกันอันไหนดีกว่าอันไหน อ๋อ ลีสเจมได้ครับ 21 นี่มาเลย ฮาคิมี่เท่าไหร่นะ ฮาคิมี่ 22 ยังน่าจะ 21 นะเนี่ย ปาวา 24 ชิวเวล 24 ลองเล่ อันเด เอบาแฮม มิอุระอะไรเนี่ย 26 โอ้โห หายากนะครับเนี่ยร่างที่อายุ 21 เนี่ย ไม่ได้ ยากมากเลยนะเนี่ย ส่วนตัว เฮนเดอร์สัน กอเลสกาเท่าไหร่เนี่ย กอเลสกา 25 มัตเทอุสล่างนี้ 31 โอ้โห เจอหลาดละ 24 โอ้หายากมากอันนี้ถือว่า quest ที่ยากมากๆเลยนะ อายุต่ำกว่า 21 เนี่ย อาราบาก็น่าจะโกเมสนี่เท่าไหร่ โอ้โกเมส 23 ฮาเดกกี้น่าจะแก่แล้ว สุพนัทเรา โอ้ย 18 เองได้ ต้องมีคนไทยซะด้วย มันหนึ่งขอเลือกก่อนอะแทนคากาวะละกัน เฮ้ยผมจับคากาวะมาเล่นนี่ก่อนดีกว่า โอเค โยกมาก่อนนะ เซนเตอร์เราอีกคนนี่อะสิ ใครจะอายุต่ำกว่านี้มั่ง จอห์นสโตน 26 หายากมากนะ เซนเตอร์ที่อายุน้อยแล้วก็ เล่นกองหลังเนี่ย ประตูผมมั่นใจว่าต้องดอนนารุมม่านะ แต่มัน เอมี่มาร์ติเนส นากามูระร่างนี้เท่าไหร่ 28 นี่ล่ะ26แนทฟิลิป24แน่เลยจะไม่ผิดอ๋อ23อู้ยากมากเลยนะครับเพื่อนๆหานักเตะอายุน้อยมาเล่นเซนเตอร์แบ็ก โฟฟาน่านี่แหละโฟฟาน่าที่ ไม่แน่ใจว่าโฟฟาน่าอายุเท่าไหร่นะ เอาแค่ประตูผมยังคิดไม่ออกนะประตูนิกโป๊ปดิ โอ้นิกโป๊ป28เชกิเว่นล่างนี้น่าจะแก่อยู่33ดีนล่ะ ดีน23โหยากมากครับเพื่อนๆอาราโคนี่อาราโคน่าสนแฮะ21แจ๋ว มาเลยอาราโค โหกระตุกนิดนึงด้วย นี่อะไรเนี่ย33ใครเนี่ย โอ้หมดแล้วด้วย แมตต์ไลแอน ผมลองไป search หาดูก่อนละกันประตูที่อายุต่ำๆให้สมิธโลก็น่าสนนะสมิธโลผมถ้าเอามาแทนคากาวะเนี่ยดิ ไม่เราสายเลือดเอเชียเราต้อง มีเอเชียในทีมบ้างนะครับ ประเด็นหลักคือประตูเนี่ยดิ คาซิยัสร่างวัยรุ่น26คิดไม่ออกเลย คานะน่าจะแก่34เรโน่28อู้ช่างยากแท้ ใครมีประตูหนุ่มวัยรุ่นแนะนำก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนตัวนี่ คิดในหัวออกแค่ดอนนารุมม่าเองนะ เดี๋ยวผมไปแลกดูแล้วกัน ไปลองดูก่อนว่ามีให้แลกหรือเปล่านะ มีการ์ดให้เทรดก่อนหรือเปล่าก่อนอันนี้ คำถามแรกโอ้เอาคุโบะไปเทรดดีไหม ไม่เอาดีกว่าคุโบะเสียดาย มันซ้ำสองเยอะเลยนะ ลามอสลองดูเผื่อมีประตูดีๆ Position GK โหมองมาแต่ไกล โอ้ นี่ไงดอนนารุม่า21จัดไปวัยรุ่น มาเลย เอาลามอสไปแลกกับ ดอนนารุม่า ส่วนตัวมีไอตัวลามอสแบบ feature อยู่แล้วนะ ก็เลยไม่คิดมากนะครับ โอ้นี่เลยนี่คือทีม ที่อายุต่ำกว่า 21 ปีของผมนะครับ ก็หน้าตาโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ประตูเลยละกันประตูเป็นดอนนารุม่าแบ็กซ้ายเป็นอัลฟองโซ แบ็กขวาลีดเจม เซนเตอร์เป็นเดลิกกับอาราโคนะครับ กลางรับเป็นเดแคนไลท์ แล้วก็เดวิดเบคแฮมนะ ผมโยกจากกลางธรรมชาติเป็นกลางรับนะครับ แล้วก็กลางอีกคนเป็นชินจิคากาวะนะครับ AMF ของผมเป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับ อายุ 19 ปีนะร่างนี้ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ร่างนี้อายุ 20 ปี แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ด ที่ร่างนี้อายุ 18 ปีนะครับ สำรองมีครบหมดเลย อายุต่ำกว่า 21 อันซูฟาติ จาเมา มุสยาล่า เมสันเมาส์ ทาเคฟุสะคุโบะ ไมเคิลโอเว่น ร่างอายุ 21 ปีนะครับ เมสันกรีนวูดอายุ 18 ปี และสุพนัทเหมือนตาอายุ 18 ปีนะครับผม ก็ ไหนๆก็วันเกิดแล้วนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยจากโรค โควิดนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดแพ็คนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาก็ ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็มาลองดูกันว่าจะถึง 600 ซับภายในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบก็ ฝากกดติดตามกดหัวใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปละครับ สวัสดีครับ